ก่อนที่จะอัปเกรด Mac OS เป็น Big Sur นะครับ ท่านควรจะต้องรู้อะไรบ้าง และควรที่จะต้องเก็บข้อมูลอะไรตรงไหนบ้างอย่างไรนะครับ ข้อควรระวังนะครับ จุด ที่ แตกหักเสียหายนะครับผมเหตุเลวร้ายอาจจะเกิดขึ้นได้เนี่ยท่านจะต้องทำอะไรบ้าง วันนี้ผมมีคำตอบ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ Mac OS Big Sur เนี่ยนะครับออกมาเมื่อประมาณ 20 พฤศจิกายน 2563 เนี่ยนะครับก็คือ เปิดตัวมาใหม่ด้วยเค้าโครงของการ display แบบใหม่ เรียกว่าใหม่เกือบหมดเลยนะครับ redesign ใหม่หมดเลยนะครับผมทำให้ตกใจเล็กน้อยว่า อัปเกรดเสร็จแล้วเครื่อง Mac กลายเป็น iPad ไปได้ยังไง <laughs> ทั้ง widget อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็อันนั้นเป็นเรื่องของวิธีการเป็นเรื่องของการ redesign แล้วกันนะครับผม ส่วนที่ผมจะมาคุยกันวันนี้ก็คือว่าการอัปเกรดยังไงให้ปลอดภัยนะครับ ก็คือหลายท่านนะครับอัปเกรดไปแล้วนะครับ กดปุ่มอัปเกรดที่ตรง System Preference ไปเรียบร้อยนะครับ แล้วปรากฏว่าบูตไม่ขึ้น ไฟล์หายบ้างอะไรบ้างนะครับผมก็เลยต้องมาเตือนก่อนว่าควรจะทำอะไรบ้างก่อนที่จะอัปเกรด System นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ ขอให้ท่านนะครับสำรองข้อมูลไว้ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะใช้ Time Machine นะครับทำ Time Machine Backup ไว้นะครับ หรือจะใช้ Manual Copy เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกลิงก์บอก path ให้ว่าควรจะ Copy ตรงไหนบ้างนะครับผมให้ทุกท่านนะครับไปที่ Macintosh Hard Disk นะครับผมแล้วก็ไปที่ User แล้วก็ไปที่รูปบ้านของเรานะครับ แล้วก็ Copy ไฟล์งานทั้งหมดของเราออกมานะครับ ส่วนรายละเอียดเรื่องของ bookmark อะไรพวกนี้นะฮะ detail ยิบย่อยอะไรพวกนั้นนะครับ ก็ จะสอบถามกับผม ทาง inbox ก็ได้ หรือจะหาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็ได้นะครับผม ก็มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะฮะที่ใช้งานนะครับ มีไฟล์อะไรบ้างที่สำคัญนะครับผม จากนั้นเมื่อสำรองข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับผมให้ไปที่ Disk Utility นะครับผมในเครื่องนะครับไปที่เมนู Go Utility แล้วก็ Disk Utility นะครับผมให้ไปเลือกที่ Macintosh HD นะครับ แล้วก็กด First Aid ก่อน 1 รอบนะครับ เพื่อเป็นการนะครับ reset permission ไฟล์ใหม่ทั้งหมดนะครับ ให้มันโอเคที่สุดนะครับผมเพื่อไม่ให้เกิดการ error ในการที่ จะอัปเกรดตัว System เข้าไปใหม่นะครับผม จากนั้นนะครับก็ให้เสียบสายชาร์จให้เรียบร้อยนะครับผมก่อนที่จะกดอัปเกรดเสียบสายอะแดปเตอร์ชาร์จไว้นะครับผมแล้วก็สำหรับพวก iMac อะไรพวกนี้นะฮะก็ถ้าคุณไม่มี UPS ก็ อันนั้นสุดวิสัยจริงๆ ก็ถ้ามัน boot install update แล้วมันไม่ผ่านเนี่ยก็ อาจจะถึงขั้นบอร์ดเมนบอร์ดเสียเลยก็ได้นะครับผมก็ล่าสุดเพิ่งเจอไปเมื่อวันนี้นะครับผม ลูกค้า MacBook Pro Retina ปี 13ปี 14 ครับ อัปเกรดอยู่ดีๆแล้วเครื่องมันก็ดับไปเองนะครับ แล้วก็ไม่ได้เสียบสายชาร์จอะแดปเตอร์ไว้ด้วยนะครับ ผมก็ทำให้ เครื่องเปิดไม่ติดน่าเศร้ามากครับผมซึ่งไปหา Apple แล้ว Apple ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับผมก็ต้อง ทำใจกันไปแล้วก็ซ่อมกันเองนะครับผม อ่ะสำหรับวันนี้ก็มาแจ้งข่าวกันแค่นี้นะฮะใครที่จะกดปุ่มอัปเกรด System นะครับเป็น Mac OS Big Sur นะครับหรือ Mac OS ใดก็ได้ หนึ่งเลยคือข้อมูลคุณสำคัญไหมถ้าข้อมูลสำคัญสำรองข้อมูลไว้ก่อน 2. เคลียร์ System ตัวเก่าก่อน First Aid ให้เรียบร้อยใน Disk Utility นะครับ 3. เสียบปลั๊กหรือให้มั่นใจชัวร์ว่า ไฟน่าจะไม่มีปัญหาในช่วงที่คุณทำการอัปเกรดนะครับ จากนั้นก็ค่อยมั่นใจกดอัปเกรด System ได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็มาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะฮะใครมีคำถามเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยหรือ inbox ไปที่ Facebook นะครับผม iOverserve นะครับหรือ อีกเพจหนึ่งก็คือสยามไม่ทอสนะครับผมก็ของเรานะครับรับซ่อมนะครับรับอัปเกรด ทำซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์สำหรับ เครื่อง Mac iPhone แล้วก็ iPad นะครับมี 2 สาขาให้บริการใกล้ที่ไหนไปที่นั่นสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ